เพลงชื่อหนุ่มบางกรวย งานแต่งของครูเพลงไชยวัฒน์ จิตร์ซื่อตรง หรือศิลปินฉัตรชัยสายชนค่ะ จบ แน่แล้วหรือไรงามงอน สาวเมืองปทุมหลอกหลอน หลอกลวงหนุ่มเมืองบางกรวย สัญญาเคยให้ หากไป ได้ดีร่ำรวย จะหวนกลับมาบางกรวย กลับมาหา กันดังเคย ผ่านไปแล้วหลายปีสินะ สาวเมืองปทุมแหกตา หลบหน้า ไม่มาเยี่ยม เลย หนุ่มบางกรวยรอ นับวัน เวลาผ่านเลย เงินที่ยืมไป ละเวย ดอกเบี้ยกำลังเบ่งบาน ข่าวว่า สาวมีเศรษฐีเคียงข้าง ทุกวันเกี่ยวแขนเดินห้าง กินข้าวดูหนังสำราญ ทิ้งหนุ่มบางกรวย อกตรม ระทมร้าวราน ควักเงินจ่ายแทนจน อาน เดี๋ยวนี้ทุกวัน กินข้าวกับเกลือ หากวันไหนคิดได้สักที อย่าลืมว่าคนตรงนี้ ใช่นี่ให้เธอครึ่ง แสน พอมีบ้างไหม ช่วยคิดถึงคนใจแทน อย่ามองแค่เงินครึ่งแสน สถานะคลอนแคลน จ่ายแทนไม่ ไหว